สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สรณังกัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อุปาสิกัง มังสังโฆ ทาเรตุ ดุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สละนังกัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อุปาสิกัง มังสังโฆทาเรตุ ปัจจสักเย ปานุเปตัง สละนังกตัง ตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สละนังกัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อุปาสิกัง มังสังโฆทาเรตุ ปัจฉสักเย ปานุเปตัง สละนังกตัง ข้าพเจ้า ขอถึง พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันหนึ่ง ขอพระสงฆ์ จงจำไว้ว่า ข้าพเจ้า เป็นแม่ชี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เอากราบสามหนสวยๆเหมือนเดิมเอากราบลงนิ่มๆ3 วินาทีเอาเงยขึ้น เอากราบลงไปอีก3 วินาที เงยขึ้น ครั้งสุดท้าย4 วินาทีกราบลงไป เน้นหนักลงไปสักหน่อยหนึ่งเอาเงยขึ้นทีนี้ เอาละอาราธนาศีลแปด ต่อไปจะไม่สอนนะจะให้ต่อไปจะให้ว่าจบหมดเลยต่อไปนะชุดต่อไปนะจะพอคอยให้ศีลที่เดียวกันเลยกันเอาอาราธนาศีล โอ้ ไม่ได้พาดภาษาสังกะสีด้วยนะ พาดภาษาสังกะสี
มะยัง อัน ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยายามะ ดุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยายามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ
เอาละดีแล้วอาจารย์กับอาจารย์ชี้วัด เสียงก็เหมือนอะไรนะเหมือนคนไม่มีจมูก เสียงมันหลวม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บุทธังสละนังกัจฉามิ
พุทธังสร รณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาดานา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
พรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาดา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาดทนา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปม ทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะดังสมาดิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวานติตะวิสุกดัตนะมาลากันทะวิเลปนะทาลนะ มันดนะวิภูสนทานา เวระมโนยสิกขาปะดังสมาดิยามิ
นัจจกีตวาติตาวิสุสดัสนะมาลากันทะวิเลปนะอาลนะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุจาสยนะมหาสยนา เวระมโนยสิกขาปะดังสมาดิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปันดานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภกสัมปดา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
มา อัฏฐสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
กราบลงไปอีกนิ่มๆอันนั้นเงยขึ้น แล้วก็กราบลงไปอีกนิ่มๆสัก4 วินาทีครั้งที่3เอาละเงยขึ้น เอาละดีแล้วเอามา ทานไว้ดอกไม้หัวหน้ามาก่อน เอาหัวหน้ามา เอาหัวหน้ามาหน้าใหญ่ วันนี้ก็เป็นวันดี สำหรับแม่ชีทั้งสี่ บัดนี้ก็ได้เป็นแม่ชีซะแล้วไม่ใช่นาค แล้วก็ไม่ใช่ขาวดำไม่ใช่ชีพราหมณ์เป็นชีแท้เป็นของแท้ไม่ใช่ของเทียมเลยทีนี้ เราก็ต้องตั้งใจประพฤติวัด เหมือนกับบรรดาแม่ชีพี่ๆทั้งหลาย ที่ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็วันนี้เราทำยังไงเราดูเอง การกราบการไหว้ ก็ต้องให้สุภาพเรียบร้อย ไม่ไปฟันเอาประงกประเงยอย่างเขาทำกันนั้นไม่สวย เราลูกศิษย์พระตถาคตทำอะไรต้อง มีคำว่าสุภาพ เป็นสมบัติเรียกว่าสุภาพชน ศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาเจ้าระเบียบ ศาสนาที่เต็มไปด้วยความเรียบร้อย ไม่เหมือนศาสนาอื่นศาสนาอื่นเป็นศาสนาเจ้าอ้อนวอน ขอร้องให้พระเจ้าช่วย สมัยก่อนหลวงพ่อก็เหมือนกันนั่นแหละ เรื่องการระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย แทบไม่มีเลย มีแต่อ้อนวอนหาพระเจ้าให้ช่วยทั้งนั้น ไปทำมาหากินก็ อ้อนวอนให้พระเจ้าช่วย เราไปทำแทบเป็นแทบตายได้ก็ว่าพระเจ้าโปรด วันไหนที่ไปไม่ได้ก็ถือว่าทำผิดพระเจ้าพระเจ้าลงโทษ ว่าไปนู่น ไม่ได้มองถึงการกระทำของตัวเองมองถึงผู้อื่น ตำหนิผู้อื่นชมผู้อื่นน่าจะชมเราเองตำหนิเราเอง แต่ศาสนาพุทธของเรานี่ เป็นศาสนาที่ต้องพึ่งตัวเอง ทุกอย่างเป็นของตัวเอง ดวงดาวบนท้องฟ้าไม่ได้ลงมาให้โทษเราหรอก อะไรอะไรต่างๆไม่มีให้โทษเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอยู่ต้องอยู่ด้วยอำนาจของกรรม แล้วแต่กรรมดีและกรรมชั่ว อันนั้นเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ เพราะเราเกิดมาไม่ใช่ชาติเดียวเกิดมานานเหลือเกิน ความประพฤติของเราทั้งดีทั้งชั่ว มันก็ปนกันอยู่ เพราะนั้นบางจังหวะบุญกุศลมาอำนวยช่วยเหลือสะดวกทุกอย่าง บางครั้งบางคราว บาปตามมาให้ผล ความดีเป็นความชั่วพูดดีเป็นพูดชั่ว พยายามดีที่สุด แต่แทนที่ผลตอบมาอาจจะดีแต่แล้วกับชั่ว มันก็แปลกดีเหมือนกัน ถ้าเราไม่มองให้ดีๆแล้วก็ไม่เห็น ถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นให้ภาวนาไปเถอะ ถึงจุดแล้วเราจะมองเห็นเองว่าอะไรคืออะไรนะ ทีนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าพูดวันนี้ก็คือ บรรดาแม่ชีเนี่ย ซึ่งมาบวชเป็นแม่ชีในบวรพุทธศาสนานั้น ถ้าจะมองความเป็นมาของพระศาสนานั้น พระพุทธเจ้ามีความเป็นห่วงเป็นใย บรรดาสาวกสงฆ์เป็นอย่างมาก พระองค์กลัวศาสนาของพระองค์จะไปไม่ไกล จึงไม่อยากให้เพศตรงกันข้ามเข้ามาอยู่ใกล้ กางกั้นอย่างที่สุด โดยอาศัย พระอานนท์เถระเจ้าก็นางประชาบดีโคตมีพระแม่นม ซึ่งพระแม่นมนี่ก็มองแล้วว่า ไม่มีอะไรดีกว่าละ เพราะมีความรักผูกพัน ในพระพุทธเจ้าของเรานี่มากเหลือเกิน ก็อยากจะบวชตามลูกของตัวเองเหมือนกันละกันก็วนก็วายมาก แต่พระองค์ปฏิเสธลำพึดไม่ยอม เอายังไงก็ไม่ยอมลูกเดียว ทั้งสองคือพระอานนท์ด้วย เตรียมพร้อมทุกรูปแบบ พยายามทุกอย่าง ที่จะเอาผู้หญิงเนี่ยเข้าบวชในวรพุทธศาสนาให้ได้ เพราะนางประชาบดีโคตมีนี้ เป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าอย่างที่สุด เพราะนั้นจึงได้ตามติดและตั้งปัญหาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้พระพุทธเจ้าเนี่ย อ่อนลงมา เพื่อจะให้แม่ชีหรือว่าให้ผู้หญิงได้บวชในบวรพุทธศาสนา จนกระทั่งที่สุดตั้งปัญหาถามว่า ในเมื่อผู้หญิงบวชเนี่ย จะไม่มีโอกาสได้มรรคไม่ผลเร็วเลยเถอะหรือ พระพุทธเจ้าบอกว่าได้ หากในเมื่อบวชมาแล้วเขายังมีโอกาสจะได้มรรคได้ผลเนี่ย จะไปกางกั้นมรรคผลก็ทำไม ขอให้พระองค์ลองพิจารณาทวนดูดีๆเถอะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเอ้า ถ้าอย่างนั้นเอาก็เอาแต่ต้องมีขอบเขตกันแล้วกันนะ คือให้บวชเป็นภิกษุณี และสามเณรี ไปได้อายุการแล้วก็หยุด จนกระทั่งทุกวันนี้ก็เหลือแต่แม่ขาวแม่ชี เพราะนั้นจึงเรียกว่าถูกกางกั้นอย่างแรงที่สุด ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่สำหรับพวกแม่ชีหรือผู้บวช ก็คือ พระอานนทเถระเจ้ากับนางประชาบดีโคตมีเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ซึ่งนำผู้หญิงเข้าสู่พุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ผู้หญิงจะต้องถูกกีดกัน การเข้ามาเกี่ยวของทางพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิดนั้นจะทำไม่ได้ ได้เป็นแค่เครือญาติพระพุทธเจ้า หรือเครือญาติกับพระศาสนา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ลูกของตัวเองที่เบ่งออกมานั่นแหละหรือหลานนั่นแหละมาบวชในบวรพุทธศาสนาแล้ว เราจะได้เป็นญาติในพุทธศาสนา แต่ตัวของตัวเองจะกระโดดเข้ามาฝังตัวเข้ามาเป็นลูกของพุทธเจ้าซะจริงๆนั้น ยาก แต่บัดนี้สิ่งที่ยากทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเราได้ซะแล้ว เราได้เข้ามาบวชซะแล้ว เข้ามาเป็นลูกสาวพระพุทธเจ้าแล้วนี่ เราก็เป็นลูกของพระองค์ท่าน ไม่ใช่แค่เป็นเครือญาติ แต่สำหรับโยมพ่อโยมแม่ของเราล่ะ ได้เป็นเครือญาติในพุทธศาสนา เพราะลูกตัวเองมาบวชในวรพุทธศาสนา บรรดาผู้เป็นโยมพ่อโยมแม่ ญาติพี่น้อง มีโอกาสได้เป็นญาติหรือเครือญาติสายญาติ ทางพุทธศาสนา แต่ไม่ใช่ลูกชายลูกหญิงของพุทธเจ้าโดยตรง ถ้าเรากระโดดเข้ามาอย่างนี้ เป็นลูกของพุทธเจ้าโดยตรง บัดนี้แม่ชีทั้งสี่เนี่ยเป็นลูกของพุทธเจ้าซะแล้ว เราเป็นลูกของผู้ยิ่งใหญ่ซะแล้ว คำว่ายิ่งใหญ่ณที่นี้ หมายความว่าท่านเป็นไทย เป็นผู้มีความอิสระในตัวไม่อยู่ใต้อำนาจของกิเลส บรรดากิเลสที่เคยเป็นเจ้านายนั้นพระองค์กำจัดออกหมดแล้วเป็นผู้หมดจดจึงเรียกว่าสมณะ หรือเป็นพระแปลว่าประเสริฐ สมณะแปลว่าผู้สงบจากบาปกิเลส พระแปลว่าผู้ประเสริฐคือผู้กำจัดกิเลสออกได้แล้ว เปรียบเสมือนน้ำที่บริสุทธิ์ ไม่มีละอองมลทินเจือกันกองได้ดีแล้ว เรียกว่าผู้ประเสริฐแล้ว แต่บัดนี้เรามาเป็นลูกของท่านผู้ประเสริฐนั้น เราควรคิดถึงตัวของเรา ว่าเราจะประพฤติเช่นไร จึงจะคู่ควรกับพ่อเรา เพราะตอนนี้เราเป็นลูกของพระองค์ท่านแล้วเนี่ย ถ้าเราประพฤติชั่วล่ะ จะเป็นยังไงลองคิดดู มรดกของพระพุทธเจ้าที่ตกทอดมาคือศาสนธรรมคำสอนนั้น ก็จะก่อให้เกิดความมัวหมองขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าพวกเราประพฤติชั่ว ก็จะก่อให้ชาวบ้านจงเกลียดจงชัง สมณะผู้ประพฤติเลวทราม ในเมื่อเกลียดชังสมณะแล้ว ก็เหินห่างจากศาสนา ก็จะทำให้ศาสนาอันนี้ ย่อยยับลงไป หรืออาจจะหมดไปเพราะนั้นขึ้นอยู่ที่พวกเรา อันนี้ขอให้พวกเราตั้งใจ หรือจะมองอีกแง่หนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า พระองค์วางศาสนาไว้เนี่ย ไม่ได้วางให้ผี ไม่ได้วางให้เทวดา พระศาสนาอันนี้ พระองค์วางหรือตั้งไว้ เพื่อบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย คือคนนี้เอง ศาสนานี้จะเสื่อม ก็อยู่ที่พวกเราคือพุทธบริษัทอันนี้ ศาสนาจะเจริญ ก็อยู่ที่พวกเราคือพุทธบริษัทอันนี้ สำคัญที่สุดคือพุทธบริษัทภายใน ได้แก่ภิกษุสามเณร แม่ขาวนางชี ผู้ประพฤติวัดอยู่ณภายใน นี่ถือว่าเป็นบริษัทภายใน จะประพฤติดีหรือชั่วนั้นมันอยู่ที่พวกเราจะเจริญหรือไม่เจริญอยู่พวกเรา พวกเราเป็นเป้าสายตาของชาวบ้าน เพราะเป็นสมณะ ผู้มุ่งเพื่อความสงบ เพื่อความเป็นพระ มุ่งเพื่อความประเสริฐเป็นผู้หมดจดจากกิเลสทั้งหลาย เรามุ่งอย่างนั้น เพราะนั้นชาวบ้านมองอยู่แล้วว่าสิกขาวินัยของพระมียังไง สิกขาวินัยของสามเณรเป็นไง สิกขาแม่ชีเป็นยังไง วัดปฏิบัติของแม่ชีพระเณรเป็นยังไงชาวบ้านเข้าใจ แต่ในเมื่อพวกเราไม่ประพฤติวัด ไม่กระทำให้เป็นไปตามแนวทางของสมณะ ไม่เจริญซึ่งศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของเราคือศีลสมาธิปัญญา มัวแต่ไปเอาอย่างอื่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าศีลสมาธิปัญญา อันนี้จะก่อให้เกิดความมัวหมองได้ ถ้าพวกเราตั้งมั่นยึด ศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นอัฏฐังคิกมรรค ซึ่งเป็นทางไปของอริยเจ้านั้น ไว้เป็นหลักข้อปฏิบัติศีลต้องสมบูรณ์ สมาธิต้องประกอบอยู่เสมอติดตามดูใจของเรา พยายามติดตามต้องพยายามดู พยายามตะล่อมให้เขาอยู่ในวงแคบเสมอ เราไปเจอสิ่งที่น่าเศร้าสลดน้อมนำมาพิจารณาให้จิตของเรายอมรับเกิดความเศร้าสลด ตามสภาพความเป็นจริงของโลก สิ่งที่ไม่เที่ยงก็ให้ยอมรับไม่เที่ยงเสีย สิ่งที่เป็นทุกข์ก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์ สิ่งที่ไม่ใช่อัตมะตัวตนเราเขาก็ถือว่าเป็นของไม่ใช่อัตมะตัวตนเราเขาแค่ธาตุประชุมกันอยู่ ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงของโลกซะอย่างนี้ เรียกว่ารู้ความเป็นจริงของโลกและรู้ธรรมะที่ถูกต้อง ตามที่พุทธเจ้าบอกว่าโลกวิทู คำว่ารู้สภาพความเป็นจริงของโลก ก็คือรู้ของจริงสามอย่างความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เวลาเนี่ยเรารู้มันรู้แค่สัญญา แต่ใจของเรารับหรือเปล่าไม่รับ ในเมื่อใจไม่รับมันก็เป็นอริยชนไม่ได้ มันก็อยู่กันแค่นี้แค่ปุถุชนคนหนานี่แหละ ถ้าเรายอมรับพอประมาณมันก็เป็นกัลยาณปุถุชน มันก็ดีขึ้น ถ้าเราสามารถรู้จริงเห็นจริงจิตยอมรับ มันก็เป็นอริยชนขึ้น อันนี้มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราผู้เป็นลูกของพระพุทธเจ้าต้องคำนึงให้มาก ทุกกิริยาการเราจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่ง ทุกลมหายใจต้องคิดว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า จะลุกขึ้นที่หนึ่งต้องระลึกเสียก่อนเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า จะนั่งลงเราก็นึกซะก่อนว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า เราจะมองซ้ายแลขวาจะพูดออกมาแต่ละคำก็ต้องนึกซะก่อนว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า กิริยาใดที่แสดงออกทั้งหมดให้เหมาะกับความเป็นลูกของพระพุทธเจ้านั้นจะแสดงยังไง เราอย่าไปแสดงวูบวาบขึ้นมาก็เอาเลยไม่ต้องมีเบรกคือสติยับยั้งก่อน อาการวูบวาบขึ้นมานั้นคืออะไร เขาบังคับไปเป็นในทางที่ดีหรือชั่วเราต้องยับยั้งซะก่อนพิจารณาก่อน ในเมื่อมันเป็นไปเพื่อผลเสียระงับทันที ในเมื่อเป็นไปในทางผลดีส่งเสริมจะขัดต่ออัธยาศัยกิเลสก็สู้ นี่ลูกพระตถาคตต้องทำอย่างนั้น ในเมื่อเราดำเนินอยู่อย่างนี้นั่นงามแล้วสวยแล้วเหมาะแล้วกับความเป็นลูกพระตถาคต เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะเป็นโอกาสอันดีจะได้ตอบแทนบุญคุณของโยมพ่อโยมแม่ ถ้างั้นผู้หญิงนี่ยากเหลือเกินนะพระเนี่ย พวกผู้ชายบวชเป็นพระเนี่ยตอบแทนได้ง่ายเหลือเกินแต่ต้องประพฤติปฏิบัติจริงๆ แต่สำหรับผู้หญิงนี่โอ้โหก่อนจะมาบวชได้พอพระคุณมันไม่ใช่ของง่าย เพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศอ่อนแอมีอะไรหลายอย่างซึ่งเป็นสิ่งกีดกันมากเหลือเกิน ก่อนที่เราจะแหวกอุปสรรคเหล่านั้นลงมาได้ตัดสินใจได้พอโถมันง่ายมาเลยนะ มันยากแต่นี่เราผ่านมาหมดทุกอย่าง สำเร็จแล้ววันนี้สมบูรณ์แล้วเป็นแม่ชีอย่างสมบูรณ์มีสังวาสเสมอด้วยแม่ชีทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ขอให้ดีอกดีใจตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ดีดังกล่าวมานี้พวกเราจะเป็นผู้ประเสริฐเรียกว่าพระแปลผู้ประเสริฐสมณะแปลผู้สงบ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านจงตั้งอกตั้งใจกันวันนี้ ก็ได้คุยสู่ฟังพอสมควรก็ขอให้พวกเราไปใคร่ครวญพิจารณา เห็นว่านโยบายที่ให้นี้จะเป็นไปเพื่อผลประโยชน์อันดีงามก็ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามเชื่อเหลือเกินว่า พวกเราจะประสบความสุขความเจริญกำจัดกิเลสได้ตัดภพตัดชาติได้ มีความสุขกันอย่างแน่นอน อธิบายมาก็พอสมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้ เป็นผลเอากราบสามหน กราบซะกราบลงไปสามหนสวยๆอย่างเดิมมาแล้ว พอไปเอาของมาถึงปุ๊บ พระเณรก็เตรียมห่มผ้าห่มผ่อนจะไปแล้ว ก็ลองรีบเข้าไปหาพระพุทธนั่งลงกราบแต่หลวงปู่มั่นท่าน ยังไม่ลุกหรอก พอไปกราบท่านหัวเราะฮือ แม้เสียววาบหมดทั้งตัวเลย รู้สึกว่า จะชักจะโมโหตัวเองซะแล้วว่าเรานี่ก็ไม่น่าจะเลวทรามอย่างนี้ ทำให้ครูบาอาจารย์หัวเราะ เราเนี่ยเลวสิ้นดีซะแล้วด่าตัวเอง วันนั้นไปบิณฑบาตก็ด่าตัวเองตั้งแต่เนี้ยเดินเรื่อยไปจนกระทั่งรับบาตรเสร็จกลับมาก็ยังด่าตัวเอง มานั่งฉันยังหันแทบจะไม่อยากฉันนั่นแหละ ด่าตัวเองอยู่นั่นแหละว่าเรามันไม่น่าเลวอย่างนี้ ผลที่สุดฉันยังหันเสร็จ เขาพยายามเตรียมตั้งสติอย่างสมบูรณ์ เตรียมตัวเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่สวมวิญญาณดวงใหม่แล้วไม่เอาละดวงเก่าก็จัดเลย พยายามล้างบาตรล้างกระถงกระโถนอะไรต่ออะไรเสร็จสับเรียบร้อยดีแล้วก็กลับกุฏิ เสร็จเรียบร้อยเอายังไงดี ก็เดินลงมาตรงหัวบันไดแล้วกลับเข้าไปอีกนั่งคุกเข่าอย่างดีก็กราบอย่างครูบาอาจารย์ท่านกราบสวยนะท่านกราบสุภาพเรียบร้อยเหมือนกับแม่ชีกราบวันนี้แหละ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้น ถอยหลังกลับ ไปถึงหัวบันไดเดินมาใหม่อีกกราบอีกให้คะแนนไปเรื่อยๆเอาไม้ขีดมาสองกล่องร้อยลูก ร้อยก้านมันเถอะ พอกราบที่ก็หยิบวาง แล้วก็ถอยไปกราบที่ก็หยิบวางจนหมด เพราะกล่องหนึ่งมันมี50ถึง100แล้วถามตัวเองว่าจำหรือยัง เข็ดหรือยัง ชาตินี้จะเผลออีกไหม ก็รู้สึกว่าใจมันตอบว่าจะไม่ยอมเผลอตลอดชีวิตเรื่องนี้ จะพยายามกราบให้เรียบร้อยที่สุดให้ดีที่สุด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันไม่เคยกระลกกระลน พยายามกราบสุภาพเรียบร้อยอยู่เป็นอาจิน แม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตามต่อหน้าทรกำนันก็ตาม ก็ทำอยู่อย่างนั้น อันเนี้ยเนี่ยสำหรับหลวงพ่อเล่าสู่ฟัง เพราะนั้นบรรดาลูกๆทั้งหลายก็ต้องพยายามทำเหมือนพ่อ อะไรมันผิดมันพลาด ผู้ใหญ่หัวเราะหรือผู้ใหญ่เตือนเราจะไปโมโห ไปโมโหท่านไม่ได้ เราต้องโมโหเรา คนชั่วคนพาล ย่อมเพ่งโทษผู้อื่นตีผู้อื่น บรรดาบัณฑิตทั้งหลายผู้ต้องการมรรคผลต้องติตัวเอง โจทย์ตัวเองว่าตัวเอง ไม่ไปโจทย์คนอื่นไม่ไปว่าคนอื่น เพราะนั้นหลักบาลีจึงมีอยู่ว่าอัตตานาโจรทัตตานังเราต้องโจทย์เราเองจะไปโจทย์ผู้อื่น เราด่าเราเองเราว่าเราเองอย่าไปว่าผู้อื่น อันเนี้ยเพราะนั้นอันนี้เราต้องพยายาม พี่ทั้งหลายเตือนก็ขอให้จำแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติ พอเขาเตือนแล้วก็ตาโตไอ้คนตาโตเรียกว่าหวงความชั่วหวงกิเลสเขาไม่ได้ด่าเราเขาด่ากิเลสด่าความชั่ว เราก็สมน้ำหน้ามันซะเลยว่านี่เห็นไหมมันอยากชั่วนี่เขาด่านี่ต้องอย่างนั้นเราต้องด่าเราต้องว่าเรา เราจะไปว่าคนอื่นนั่นเนี่ยถ้าเราทำได้งี้รับรองประเสริฐ วันหนึ่งข้างหน้าต้องชนะกิเลสตัวเอง 100% เต็ม แต่พอก็ว่าเราตาเขียวมอง ชักค้อนแล้วก็ รับรองกิเลสท่วมหัวและอยู่กับสังคมเขาไม่ได้ แล้วคนอื่นก็ไม่กล้าเตือนเลยทีนี้ก็ปล่อยทิ้ง ในเมื่อปล่อยทิ้งเราก็เท่ากันก็ว่าทำลายประโยชน์ของตัวเอง เพราะนั้นเราต้องยอมรับฟังบรรดาพี่ทั้งหลายเตือน ต้องพยายามรับฟังเอาพิจารณาใคร่ครวญแล้วประพฤติปฏิบัติตามกันแล้วกันนะเอาให้ดีอันนี้เติมเข้าไปอีกนิดนึงให้ผงชูรสไปหน่อยเอาละทีนี้พอแล้ว